สวัสดีตอนบ่ายนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไป เหมือนฝนจะตกเลยเนาะมืดตึ๊บมาแล้วนะฮะเมฆนะฮะ
ให้พี่ มาช่วย เป็นยกเอ่อ ตะแคร่ ที่อยู่ข้างใน แล้วก็คือตรงนี้เดี๋ยวจะเคลียร์ออก ก็น่าจะวันนี้ก็น่าจะเสร็จ
ค่ะ
อืม
เคลียร์ของเคลียร์อะไรออก แต่ว่ามันจะมีชิ้นใหญ่ก็คือเป็นเป็นตะแคร่นะครับ ตะแคร่ที่ผมยกยกไม่ได้
อืม ค่ะ
ดีๆ
ค่ะ
เลยต้องขอแรง
ค่ะ
เพื่อนๆมาช่วยหน่อยไป
อ๋อได้ค่ะไปเดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวไปดู นี่นะ เอฟ ซี ก็ขอแรงเพื่อนๆยูทูบเบอร์มาช่วยยกนะฮะ ก็มี
อ่านะครับพี่หนึ่งเรียกให้มาช่วยยกของในบ้าน
เข้ามาแล้วก็ร่มเย็นดีเนาะ
นะเคลียร์ของ
อืม
นี่
ออกเนาะนะฮะ
อืม
ก่อนที่จะ
วันนี้ไม่แดดเท่าไหร่นะ
จ้ะ
นะลุงป้าจะเข้ามา ย้ายเข้ามาใช้พื้นที่ตรงนี้เนาะนะฮะ
นี่ นี่นะฮะ
โอ้แพร่แพร่แพร่
นี่ ตะแคร่นะ
เป็นแคร่ไม้นะครับ
โอ้แพร่
แค่ไม้
ขนาด
ไม้
หนึ่งจุดห้า
ลองลองลอง
คูณ สอง เมตร
อ่ะเสื้อ
ได้ได้เบาอยู่แล้วเบาอยู่
โอ้ได้อยู่สี่คน
สี่คนได้อยู่
อืม
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่ดีด้วย
อ๋อเราพี่ดีคนหนึ่ง
รอพี่ดีเป็นสี่ไง
พี่ดีคนหนึ่ง
อันนี้อันนี้จะย้ายไปทางไหนฮะ
อืม
เอาไปไว้หน้าหน้าครัวฮะ
อืมน่ากลัว
ไว้ไว้หน้าครัว
หน้าครัว
ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
เออช่วงเรายกไปแล้วก็กลับ
หืม
กลับแบบนี้เพราะมันจะออก
กลับไปนี้ อ๋อ
อ๋อตะแคง
อืมหรือว่าจะออกประตูใหญ่
หรือว่าจะออกประตูใหญ่ก็ได้นะ
ประตูใหญ่จะได้ไม่ต้องกลับ
อ่า เดี๋ยวประตูใหญ่ก็ได้
อืม
อืม
ออกไปทางนู้นเนาะ
ใช่ค่ะออกประตูใหญ่
อ่ะ พอดีเลยแล้วก็ อ่า คนข้างหน้าก็นี่ก็ได้อย่างนี้ถือไปอย่างนี้เออ
อ๋อได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวพี่ดีมาช่วย เดี๋ยวรอพี่ดีแป๊บนึง
stop กัน โอเค เราจะออกประตูนี้นะคะ
ออกไปนี่เราก็เก็บเก็บของอีกรอบ
เออ เห็นไหมนี่กว้างเลย เออ ไป
มันจะได้ balance
ฮะ
มันจะได้ balance ได้อยู่ใช่
นี่บอก
มือข้างหลังจะหนัก หนึ่งสอง
โอ้เบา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 
โอ้ ยจิ๊บจิ๊บโอ้มือเดียวได้เลยสบายเลย
นะ
ค่อยๆนะระวังสะดุดนะ
เราต้องโค้งอย่างนี้เพราะว่า
โค้งโค้ง
อ๋อตี
มันมีเสา
โค้ง
โค้งตีโค้ง
ตีโค้งตีโค้ง
ตีโค้งมีเสามีเสา
ตีโค้งร้อยแปดสิบ
ตีโค้ง
ตีโค้ง
องศา
ตีโค้งร้อยแปดสิบองศา
อ้าวโชว์กล้องหน่อย
ไปทักทายกล้องก่อนบ๊ายบาย
เอ อ
ไปแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะหันกล้องไปด้วยเดี๋ยวหยุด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 เราจะเอากล้องหันทางนี้
เดี๋ยวเรารอแป๊บนึง เราก็ไม่ เพราะว่า
เราต้องสร้างภาพด้วยนะเราเป็นยูทูบเบอร์นะฮะ
เอ อ อ่ะ
คือการตะเลยตาเอง
ฮะ
การตะเลยมันคือยังการเอง
เออ อ่ะอ่ะ เอออ่ะกันตัวเลยกันตัวเลยเนี่ย
การตะเลยการตะเลย ถือไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะม้วน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
รู้สึกว่าหัวเราจะชนมะม่วง
อ้าวนะครับเพราะว่า อ่า ยูทูบ ต้องสร้างภาพด้วยนะฮะอ่ะไป
พอดีเลย
<laughs>
ไม่หนักไม่หนัก
ไม่หนักไม่หนัก
เบา
หนึ่งมือได้
ๆนิ้วเดียวก็ได้
ฮะ
จะไม่ขึ้นนิ้วเดียวไม่ขึ้น
<laughs>
บอกว่านิ้วเดียวนี่มาขอกลางนะ
เดี๋ยวไปไว้ที่ครัวนะพี่ เออโหเตียนี่แข็งแรง
ก็นั่งทานข้าวตอนเย็นสบายเลยนะเนี่ยเนาะ
ตั้งแต่วันแรกที่เห็นพี่แอนมา
เผื่อช่างเผื่อเพื่อนพี่
อยู่ที่ บ้านลุงพล
เออ
มา
กกอก
เพื่อนนางรำ
อ่า
ก็เนี้ย
มา
อ่า
แข็งแรง สุดยอดเลย ทำได้ทุกอย่างแข็งแรงมากเลย
ขอบคุณค่ะ
เออ อ่าเอาเดี๋ยวไว้ข้างล่างเลย
ขึ้นข้างบนเลย
ขึ้นขบวนเลย
ยกหน้าห้องพอดีเลยเผื่อนางรำมาจะได้นั่ง
อ่ะ
อ่า
หันไปยังไง
นี่ค่ะ
โอเค
เออ
เหมาะเลยคุณแม่
โอ้โ
อ๋อพอดีเลย
เสือ
ห
พอดีเลย
เหมาะเลย
พอดีแล้วพอดีแล้ว
พอดีเลย
พักก่อน
ไม่เราทำให้ดูนะมานั่งเล่นเออ
<laughs> อ๋อ
นี่
เออ
พอดีเลย
เดี๋ยวนะ
นางรำมากินตับบักหุ่งกัน
อืม
แข็งแรงนะเนี่ยแค่นี้นะ
แข็งแรงไม้อย่างดีเลย
เห็นไหม นี่เรียบร้อย
นั่นไงฝนก็โดนอยู่นี่นะ
เออ อ่ะ
โอ้
นี่ค่ะเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
เสียงฟ้าร้อง
ขอบคุณนะครับ
จ้ะ เนี่ยขอบคุณเจ้าภาพงานเนาะ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เสือจะลองนั่งมั่ง
ตู้ สวยไหมสวยไหม
โอ้เสือเสือเสือ
นี่สวยเลย
<laughs> นี่ไง
เออ
ชิวๆสบายๆยามเย็น
ใช่อุ้ยยงใกล้บ้านพอดีเลยบ้านสวน
ฮะ
อ่านี่ป้ายสวย
อ๋อเนี่ย
ใช่
อีกอันหนึ่ง ตู้
<laughs> ตู้ตู้จากไหนไปไหน
ไป ตู้ที่เดิมเลย
อ๋อตู้ตู้อ๋อ
ไป
หนัก
อุ้ยหนักมากเลย
เออมันจ้องมันจ้อง เดี๋ยวลองลองดู เดี๋ยวลองดู
อันนี้ต้องอาศัยแรงผู้ชายมาเสริมแล้ว
ต้องต้องสามสี่คน
เออเดี๋ยวไปเรียกมาได้
เออเพื่อนว่างปะ
เอาให้มาได้อยู่
ว่างถูกไหม
อืม
ต้องประมาณห้าหกคน
ก็ต้องสี่คนสี่มุมแล้ว
อ่ะลองดูสี่คนนี้
สี่คนเออ
อืม
โอ้
นี่
ได้อยู่
สี่คนได้อยู่สี่คนได้
สี่คนได้
อ่ะเอา
ยกแล้วก็วางไม่ถึงแล้วก็วาง
โอเคเดี๋ยวมันจะยก
อืม
เอาเดี๋ยวเราไปทีละนิดละนิดก่อน
เราไปวางไว้ที่หน้าประตู
เออที่ที่อะไรนะ
หน้าประตูนี่
อ๋อได้ยินแต่ที่ประตู
มันไม่มีที่จับนะ
เดี๋ยว มันไม่มีที่จับมันต้องไปมันต้องจับข้างล่างเลย
เออ
นี่ก่อนปึ๊บ
อืมจับตัวนี้แหละ
เอา
ฮะ
ใครจับช่วยขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ย
โอ้
ไปไปไป
ระวังขาระวังขามันเดินเดินลำบาก
เดี๋ยวเอาเอาไป
นี่มายกข้างล่าง
ตั้งกล้องก่อน วันนี้มีชาวบ้านจากบ้านอะไร
ยกข้างล่าง อ๋อ
ใช่มันต้องยกข้าง
ไม่รู้มารำแก้บน
ข้างล่างมันมีนี่
ล่าง
เออยกข้างล่างมันถึงจะ
มันไม่รู้ว่าสรศรีหรือนะห้วยน้ำเที่ยงนะฮะ เฮ้ยของเกิดกระเด้าเกิดชบเลย
อะ เน้นบ่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจูนอ้อย
เออเออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาข้างล่างดีกว่า
โอ้
เอาข้างล่างเนาะ
มันจะไปสบาย
อ๋อร้อนแล้วร้อนแล้ว เราต้องแบกข้างล่างเลยนะ
ที่ประเสริฐอยู่ในโล
น่าจะแพงนะเนี่ย
โอ้ยแพงอยู่นี่
กา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา
อลูมิเนียมเอ้ยสแตนเลสมันดี
สองปีแล้วยังไม่เก่า
วันนี้ลูกมา
เท่าไหร่เนี่ยพี่
กราบไหว้
เอ่อ หมื่นกว่าบาท
ขอ
โอ้เสือ
พร
แต่ว่าแต่ว่ามันมันดีตรงที่มันไม่เก่าเลย
ใช่เนี่ยถ้าเช็ดขัดก็
เอา จะได้จะได้
เอี่ยมเลย
อ่ะ อ่ะยกก่อนยกก่อน
อ้าวแล้วไม่มีที่จับอ่ะ
ใช่ไหม
ไม่เราจะได้ซ้อนไง
เออ
ซ้อนก่อนอ่ะเอออย่าอย่าปล่อยเด้ออย่าปล่อยเด้อ
เออเออต้องยกก่อน ไม่ไป
เออ
เอาไป
ต่อไปโอ้ยเบาเบาอยู่
ถ้าถ้าล่าจะจับไม่หนักเท่าไหร่
มันจะออกได้ไหมเนี่ย
ได้ได้
โอ้
น่าจะพอดีเป๊ะ
ยน้อละทานผู้ฟังเอ้ย
เอาพี่เนมกับเสือ
โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษา
วางวางตรงนี้
ขอบูชาขมาคุณ
เดี๋ยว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 ไปรับเดี๋ยวไปรับ
องค์ปู่ปาริจิตฐานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาโคพร้อมดอกทำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใจออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นวันสูงทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
เขาบอกว่า ไม่มีนางรำทีนี้เขาไปนอนแต่พี่เขาเลยบอกว่าต้องมีนางรำ
อ๋อเหรออ๋อ
อ่า พี่ดีเลยซื้อ สามสี่เขาเอานางรำสามคน
บอ
ไม่รู้จะถูกหรือเปล่านะ อ้นมาสุใช่ไหม
เออไม่รู้ใครเห็นแต่อ้น
อ้นมาสุ
อืม
ป้าสุขใจจ้าง
อืม เราจะเอาขึ้นไปข้างบนบอก
ขึ้นลงได้อีก
ประตูปิดก่อนไหมพี่นี่
เออเออเออคุณแดงปิดประตูก่อนก็ได้
โอเค แสดงว่าพี่เสือต้องขึ้นก่อน
ใช่พี่เสือต้องอยู่ข้างบน
เออ
ผมฝั่งนี้ต้องขึ้นก่อน
ฮะ
เอาเสือทางนี้ขึ้นก่อน
อ๋อ
ทางเจ้าอ่ะขึ้นก่อน
ทางเนี้ยหมุนหมุนขึ้นอย่างนี้เหรอ
อ่าใช่ใช่เอา
เออ เอา เอาหนึ่งสองสามปึ๊บเออเอาหมุนหมุนหมุน
ปึ๊บ อืมหมุนหมุน
เอา อ่ะพี่ดีไป
ใส่ขึ้นไปเลย
เอา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ยืนขึ้นก่อนยืน
เออ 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 เออ
เออค่อยๆวางก็ได้วางนี่ก่อนก็ได้
เออ อ่ะวางก่อนวางก่อน
เอาวางวางวาง
ระวังค่อยตูดไป
เออวางก่อนแล้วค่อยตูดไปก็ได้
โอเคแล้วค่อยพูด
ตะแคงเสือระวัง
ระวังขาเด้อ
โอเค
เออ
อ่าได้แล้ว
เออ อ่ะ
ได้แล้ว
โอเค
เอาไปมุมไหนเออ
มุมไหนมุมนี้บอก
มุมนี้บอก
ตูดพันเสือ
อ่ะตูดตูด
ตูดตูด
ตูด เออ
อืมเดี๋ยวตอนนั้นเอา
เออ อ๋อเอาออกก็พอดีเลย
อ๋อนี่จะเอาออกอยู่แล้ว
เอาตรงนี้ออกกับหัน
ภารกิจเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้อง
พอดีถือว่าเป็นตำแหน่งที่
เหมาะ
เหมาะสมสวยงาม
เหมาะสม
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
พอดีหัน
อ่ะ
หันพอดี
ถ่ายบ้านนะหมูให้บอก
เรียบร้อยนะฮะ เป็นตำแหน่งที่พอดีแล้วสวยงามแล้วนะฮะ
ถ่ายบ้านเลย อ่ะ นี่ค่ะ ก็ยกที่ซิงค์นะคะ
ยิงเป็นล้างจาน
ล้างจานมานะคะพอดีเครื่องไอแดนร้อนนะคะก็เลยไม่ได้ถ่ายช็อตนะช็อตที่ยกมาเนาะ
ล้างจานล้างหน้า
เครื่องร้อนเลยไม่ได้ถ่ายช็อต
ผมก็ว่าอยู่เครื่องทำไมดับ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
อ่ะ นี่นะคะเอฟ ซี ภารกิจ
สวัสดีครับ
ช่วยพี่เหน่งเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ